สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องโคขุนโพนยายคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะคะเพื่อนๆ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับได้ส่งน้องวัวเข้าสหกรณ์2ตัวนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่า2ตัวนี้จะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เรื่องในฟาร์มก็มีแค่นี้นะคะ เรื่องเลี้ยงวัวอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหน่อยก็ช่วงรอรถนะคะ หน่อยก็มามัดน้องวัวนะคะ เนี่ยค่ะ รอรถมาอยู่นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่า น้องวัวจะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวหน่อยให้ดูก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆลองเดาดูนะคะ ว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้านู่นนะคะ ของเป็นชื่อของคุณกาละแมนะคะ ประจำคอกนะคะ ความดื้อแล้วก็กินอาหารเก่งนะคะ คุณกะละแมนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะพาเพื่อนๆไปชมทั้งสองตัวเลยนะคะ เพื่อนๆมาดูตัวนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ คือตัวนี้นะคะ เพื่อนๆตัวนี้ หน่อยเรียกว่าคุณปานดำนะคะ เพื่อนมีปานตรงนี้นะคะ ตรงตัวนะคะ ตัวนี้ซื้อในราคา 37,000 นะคะ เพื่อนๆลำตัวยาวดีนะคะ เดี๋ยวให้หน่อยจะพาไปดูข้างหลังนะคะ ดูก้นนะคะ นี่นะคะ ก้นนะคะ ก็ยังไม่ออกเท่าไหร่เหมือนตัวครั้งก่อนนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ใช้ได้นะคะ ลำตัวใหญ่นะคะ แล้วเราไปลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ กระดูกขาใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าว่าได้ต้องคุ้นอีกนิดนะคะ แต่ว่าอายุคุ้นได้12 เดือนแล้วนะคะ ก็เลยต้องเอาออกนะคะ เดี๋ยวจะเปลืองค่าอาหารนะคะเพื่อนๆ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนะคะ เอาไป
กวาดไปเถอะบักอื่นก็ดี โอนอยู่นี่ก็ดี
โคนเตะโง่เผากลางๆอันนี้
นี่แหละนะไพ่อัน
มาทางพี่ก็ได้
มีจะได้อันโยกโยกคือมาเช้านี่ฮะ ที่กูก็
มันย้านจะว่าพาทางพี่ มันย่างอยู่บ่
ได้อยู่เจอแล้วเย็น เอ็นโง่
ไปลูกไป
คอยตกไป
พอจะมันสูดโอ่งคอยเจ้ามาทางพี่ เจ้ามาทางพี่ ว่ามันกว้างพี่
เอาแห้งเดี๋ยวเราขี้โง่กันดิ
ไป
แห้งแล้วหน่อยเอ้ยพอคายเลยผม
กับวันพุธนี่แหละสิกอกนะ
เมื่อกูกอกเอาสิ
บ้านเรากอกอยู่ รอบหน้าเจ้าจังเอา
มันได้เอาอยู่แล้วเราสูงงานเอ็นทั้งงานสูงอยู่ นายได้ต้องหา รายได้ผม
เอาไปลงทางข้างบัดนี้ ไปลูกไป หกกว่าอยู่นะมาเนาะ
โอ้มันแค่เจ็ด เน้นก่อน
เออไป
มาจะตันเนาะ
เอออย่าสั้นมันเป็นโง่เผากลาง ไปไหมลูก
ไปไปไป ไปไปไป
ไปมันเคยหึ้นหลดอยู่นะ
ไปไปมาเฮ็ด
ไปแม่ลูกไปแม่
ไปไปไปมาโต๊ะ
โพ หักหางมันนะมันเห่าโพดแล้วหักหางมันนะ มันย้านอ่ะนะฮะ พิงข้างอยู่
โอ้แต่นี่ก็สิไป มันจาคนเก่นเลยนี่ครับ
เออไปนั่นเลยนะฮะ
ส่งงูครับ
เออ
โอ้เจ้านี่ตัวที่เดี๋ยวผมชอบ
ถือค่อยให้ไปละ
คุณมาฆ่าดิวะ
ระวังนะอย่าเคินอยู่ได้ตัวนี้นะ เออย่างขึ้นโหลดไวๆ ห่านมันเคยขึ้นโหลด เมิดเมิด ไปเข้าไป
โอ้โหใครอยู่
เข้ามาได้ไหมเอาเข้ามาได้ไหม สุดแล้วบอกคะคุณหมอ708 780วู้เยี่ยม780แม่นบอกมันเตะกว่าได้ล่ะ 780เอาลุ้นลุ้นตัวนี้ลุ้นลุ้นตัวนี้ กะละแม่ เพิ่นซื้อกะละแม่เด้อมันตัวนี้ โอ้รุดอยู่
มีสู้ตัวนั้นเหรอ
เออมีสู้ตัวนั้น73เดี๋ยวยังมีนิ้ง740ประมาณนี้ละ740น่ะเด้
740
อยู่ละ
มันก็จะรุดตัวนั้นอยู่จังน้อยเนาะ
มันเต๊กว่าเด้